เดี๋ยวเค
ตอนนั้น
มีเลน่าอีกตัวมั้ง
โอ้โหเปิดมีด
เอ้า-51นะ-51
มีตัว
ก็สวัส
ฝั่งซ้ายเลย มีอันตีไหนมิก
โอ้โห timing ไอ้ที่
ร้อย
อันตีใส่แม่งเลย แม่งกันระเบิดอ่ะ
ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์จะขัด
เอ้ยไอ้เก้
ไอ้เหี้ยแม่งหลบ
ดิบด้วยดิบดิบหลบกูด้วย
แม่งแหวนหลบ
มิดมีนะหน้ามิดหน้ามิด
ปืนอะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว Sheriff Sheriff Sheriff
อยู่ไหนตัวเนี้ย
มิดนั่นแหละแต่ว่ามีไม่เข้าโอ้
ไปละ
บันไดบันได
มันน่าจะวาง bomb บนกล่องได้
พกมันไปแล้วพก มันช้านะมัน
มาแล้วอีเวนต์
อุ้ยเหยียดเค
กลับมาเอละ
โอ้
เรียบร้อยฮะ
ไอ้มีไม่ช่วยกูเลย
ตัวเดียว
มีพ่อไม่มี
สวยเพื่อน
อุ้ยเออเอ้ยได้สองตัว
สวยเพื่อน ไอ้มิกแม่งโคตรเกิดอ่ะ
111 111 111 7 111
เอาวะเอาวะ เดือดจัดเดือดจัด
ตัวกลางมาเนี่ย
เปิดไหนวะนะ
เปิดกูเปิดกู
เออ เนี่ยมึงยินพีคดิเดี๋ยวกูตันให้โอ้แผนกู
อ๋อ กูยืนพีคตรงนี้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูตีเลยถ้ามันมาอีกทีอ่ะมึงก็แบบฟาดแท็กเข้าไปจับมันติดปุ้มโหยแผนการ
โอเคโอเค อุ้ยห้าตัววันนี้ชงโคตรชง
เดินไปยินปล่อยขวาเลย
นี่คือ ตอนคิด
ใช่
มี
โอเคไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออมิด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 
ไปกันโอ้ครับ
ตายยังไง
เข้าไปพวกของมึงอะ เข้ามาดิ โคตรท้าทาย เรียบร้อยฮะ
ทำไมมันไม่แบบพุ่งกลับไปแล้วปุ้ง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 เลยวะไอ้เหี้ย
เจ็บเข้าไปนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจ็บเข้าไปเจ็บไป
มิด heaven heaven สอง
สองนัด
อ่ะละ
ไอ้มิกอันติไม่โด น
Spike down mid.
โดนเฮียไม่งั้นไม่ตายละ
เฮ้ย
มันเข้าซ้ายไป
ขวาเพื่อนขวา
เฮ้ยหูดับ ระเบียง
ชิดมึงเลยอะ
โอ้ย
แปลกๆนะ
One enemy
อุ้ย
เอ้า
remaining.
วินโด
ตัวท้าย heaven น็อตตัวท้าย heaven วะ heaven heaven กูได้ยินเสียง heaven
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้มิก
โอ้เพราะตาปืนโตเขามีปืนโตโต เอาเรื่องว่ะ
ดับได้ดับได้ ตอบมาเลย
ให้ไปแล้ว
มาไอ้มิกอีกรอบมิกมิกอีกรอบ
งงไอ้เหี้ยโคตรงงเลย
ก็เฮติเลยนะ
มึงต้องไปยืนตรงนี้ไม่มิกมันจะได้แบบไปง่าย
ไม่เอาไม่เท่
ตัวมันใหญ่
ๆเออเร็ว
ขับเยอะแค่นี้ตรงนี้
มึงตันมาละเติ้ลมึงตันเนี่ยมึงตันแถวเนี้ย
ก็ตันนี่ไงกูจะตันนี่
เออเดี๋ยวกูบูทไปเลยเดี๋ยวคราวนี้กูบูทไปเลย
ลงมาดิ
ปรับตัวแบบนี้
มามามา
เออบูเลยนะบูเลยนะ
เออเดี๋ยวกูบูทไปเลย ตันดิ ใส่ตันนะเติ้ลไอ้เติ้ลไอ้ตันนะ
ก็ตันไปแล้วไง
เอละเอละเอละ
ไอ้เติ้ลมันเดินชิวเลย มีวาร์ปอยู่รู้ ด้วย
Down A.
ไม่มี
เปลี่ยนลากันด้วย
กูตันให้แล้วไงกลัวตันให้แล้ว
ไม่เห็นตันเลย
ก็ตันให้แล้ว skill E กูอะ
Spike down A.
เฮ้ยอุ้ยสวย
Enemy remaining.
สวยดีเจ็ดโด
ไอ้มันเดินมาหัวใสๆเลย
ที่ไหนวะ
โอดีขนาดนี้
ตายมัน
ไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยเดินมาชิวๆเลยไหนตันมึงเนี่ย
เออแหละ ก็ กูตันให้แล้ว
มันเดินชิวเลย
ก็กูกด E ไปแล้ว
มันชิวเลยมึงตันสุดอย่างมันเนี่ย
ใช่
ก็ค้างเลยนะ
เออ ไม่คือก็ไม่สุดอะ
ไอ้เหี้ย
ประมาณตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย
ที่มันไม่ถูก
อีกรอบนะอีกรอบนะอีกรอบนะ
มา ไม่มาว่ะ
เอ้า
ก็เฮียละมิก
เอกันมั้ง
โอ้ยยาย กูเม็ดเดียว
นี่ไงนี่ไง
เอเดินเอเดินนาน่าจูเนียร์กู
ไอ้มิก
อะไร มันไม่เอาแล้วจังหวะแรกอะมันไม่เดินแล้วเฮีย
ไอ้มิกโยโยโยอุ้ย
ข้างบนเป็นโยรุแมกนาเทค
ล่างตัว ไอ้เหี้ยมันโดนแฟดเพื่อนมัน
Spike planted.
เมื่อไหร่กูอยากแบบข้ามไปสัก 10 ปีเฮีย
เฮ้ย
โอ้โหคนนั้น
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
Enemy remaining.
ไม่เช็ค
เออข้างบน
ข้างบนบนบน
เฮเว่นเฮเว่นสุดท้ายเฮเว่นเฮเว่นเฮเว่น
Player standing.
กู้แม่งเลยกู้แม่งเลยเอาอย่าไปครับกู้แม่งเลยตัดกู้แม่งเลยกู้แม่งเลย
มันติมาจานติใส่มึงเว้ย
กูไม่ได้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 
กูเลยกูเลยกูจริงเลย
เฮ้ยมันเข้าได้พวกมันเข้าได้
เข้าไปดิเอาเลย
มันเอาแล้ว
เอา
ที่ทำให้ป้องรวย
สวย
Don't interrupt my work.
ระเบิดตูม
ออฟที่เฮเว่น
มีสมดิตัดมีสมดิ
ไม่ทันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันเลย ไม่ใช่ไอ
ไอ้ที่ไม่ยิง
อันนี้ขอไอ้น็อต
Right now.
ขอให้ระเบิดไอ้เหี้ย ขวาขวาเอาไปน็อต
ขวา
ขวาพ่อทางนั้นเลยไอ้เหี้ย
บน
Bomb grenade out.
ซ้าย
ไม่ใช่
อันนั้นซ้ายไอ้
ควยเอ้ยทำไม
กูบอกว่าขวา
มิกเร็วแข่งกัน
แข่งอะไร
ใครนี่ออฟ
กูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
ที่สมองมันกลับด้าน
กูบอกขวา
เอาอีกรอบไหนสัตว์คราวนี้มึงต้อง
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
เร็ว
เท่ว่ะไอ้เหี้ย
อะไรกูตามเลย
ว้าวแล้วนะ
Watch this.
Spike down A.
หลบหลบ
ข้างบนอะระวังข้างบนนะ
ไม่รู้
มีน่าจะเป็นเลดมั้งเดินขึ้นไปแล้ว
ไอ้ฟินิกซ์
ข้างบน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 โอ้ย
นี่ก็
One enemy remaining.
เต้นแม่งแกล้งกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยขวาขวา
เฮ้ยมันลงมันลง
เอามันเอามัน
เดี๋ยวตานให้เดี๋ยวตานให้เดี๋ยวตานให้ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วดีตานแล้ว
โอ้มันเดินปาดเลย78 78 78เจอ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 ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
30 seconds left.
ตาท้ายแล้วเว้ย <laughs> กูก็เก็บเอ็ดไอ้เหี้ยกูเก็บเอ็ด